สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะแล้วก็
น้องที่ทำ
เพื่ออะไรอ่ะเราแบบเรา energy อะไรก่อน
วันนี้เรามาทำอะไรกันคะ
วันนี้เรามาแบบ ทำกิจกรรมที่เราไม่เคยทำมาก่อน
แบบมันมีหลายอันตั้งแต่แบบเรื่องแบบ
คือ
คือมันเข้าใจว่าน้องเขาเป็นคนแบบแสดงแบบ
คือมาเดินเล่นๆไม่ใช่
แสดงแบบหน้าอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบเขาเป็นคนหน้าคล้ายแบบอะไรอย่างเงี้ย
วันนี้เรามาดูละครเวที ที่คณะ
อักษรศาสตร์
อักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ในเรื่อง
เหมือนยันจีนเพราะว่ามันคือจะ
เรื่องอะไรเอ่ย ขึ้นตรงนี้โบ๊ะ อุ้ย
ก็เหมือนยันจีนไงยันจีนก็มี
ไม่ตัด
ถ่ายไว้จะลงหรือเปล่า
อยู่ตอนเดียว
ไม่ตัด
บีมบีมคือเราคุยกันเมื่อกี้เสียงตรงนี้เข้าอะนะเสียงเราไม่เข้า
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่อักษรจุฬานะคะเราก็มา
พูดแล้ว
안녕하세요
เอเชีย
เวอร์เวอร์เวอร์เร็วหนึ่งสองสาม
เกาหลี
หนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะ
สีผมเราเหมือนสีเดียวกันเลยเหี้ย
ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายโมงนะคะเดี๋ยวเราจะเข้าไปตอนบ่ายโมงครึ่ง
ไฮไรอะ
สวยมึง
เราจะเข้าไปตอนบ่ายโมงครึ่งนะคะ โอ้ยแย่งกันพูดทำไม
ทำไมจุดก็มุมต่ำจัง
ขี้เกียจยืด
Come a little closer 'cause you look thirsty. I'ma make it better, slip it like
ตอนนี้เราก็ลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะคะกำลังจะเข้าขึ้นไปที่ชั้น6เนาะ ไปดูกันเลย เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ
Brown chili, get it red like Willie, beats like Billy, you be popping like a willy. Even in the sun, you know I keep it icy. You could take a
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เราอยู่กันที่ ลิฟต์ค่ะ
ไม่ลิฟต์ของอักษรจุฬาด้วยต้องพูดงี้
แต่เราไม่ได้เรียนนะ
แต่เราไม่มีใครเรียนที่นี่เลย เจ๊แต่งตัวผัวมากแต่ว่า
ก็เศร้าอยู่เขาปักยันไว้
You the one being chosen, play the part like Moses, keep it fresh like roses.
ตอนนี้เราก็ ถึงที่โรงละครแล้วนะคะ เลย ตอนนี้เราถึงที่โรงละครแล้วนะคะพูดไปเลย ตอนนี้ก็กำลังรอเวลาเข้าไปตอนนี้เป็นเวลา มองไม่เห็น ประมาณบ่าย 15 นาทีเราจะต้องเข้าไปประมาณบ่ายครึ่งโอเคบ๊ายบายไป 1 2 3
โอ้น้อย
ไอ้ที่นี่มันถ่ายวอลอยู่คนตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่มิลานประเทศอิตาลี ก็นี่คือเป็นนางแบบของแบรนด์เรานะคะเป็นนางแบบรุ่นใหม่เลย
เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่านางแบบรุ่นใหม่เนี่ย จะเดินได้แซ่บขนาดไหน
เออมึงอยากคุยมากเลย
เธอเดินได้แซ่บขนาดไหน
너 그래 너 요새 너 조금 이상해졌어. 자꾸만 시도 때도 없이 시무룩하고 고민이 생겼니?
ก็กู
ทุกคนเมื่อกี้เราเจอพี่ออกแบบแต่ว่า
อาจจะแอบมาหรือเปล่า
เขาเดินลงไปแล้ว
อาจจะแอบ
คนที่แดง
มึงรู้ป่ะทำไมเขาไม่นำแบบเขาลงบันไดเราลงลิฟต์
ไม่มีสาระเลยนะคะ
ถ้าจะมาดูอย่าลืมพกผ้าห่มมาค่ะ สวัสดี
ทุกคนไปกินชามันกันดิ
แต่จริงๆอะแอร์เย็น
ไม่เราจะไปสวน100ปีแต่ว่าก็ทุกคนก็หิวข้าวก็เลยแบบว่า โอเคเราไปแล้วนะบ๊ายบายไม่มีดัง
ตอนนี้เราวามาที่สวนจุฬา เย้
มึง enjoy อะไร
ไม่รู้
잠깐만, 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 잠깐만. 오케이.
ว้าวซ่าว้าวซ่า
이상하고 아름다운 느낌이 좋아. 걱정되고 보고 싶은 이런
รู้สึกเหมือนจะอ้วกเลยอะ
ตอนนี้เราก็นั่งกันอยู่นะคะ อุ้ยวิวข้างหลังสวยมาก
ไม่ต้องหันมาหากูไอ้เหี้ยนี่
อุ้ย
เป็นอะไรนะกูบอกว่าไม่ต้องหันมาหากู คนจะอ้วกอี
คือ
ไหม
จบไปแล้วหนึ่งวันกับ
ก็เป็น feel ว่าแบบกูนึกว่าจะได้ของไวขึ้น
ใช่
ถ้าเกิดได้ไวขึ้นจะไวที่เหมือนเดิมกูเลยบอกว่างั้นส่งของมาก็ได้
หมดสภาพเวอร์กำลังนั่งรถแท็กซี่กลับ
ไม่คุ้มเลย
เดี๋ยวเราจะกลับไปกินข้าวที่เซ็นทรัลปิ่นเกล้านะคะ ตอนนี้เราก็กินข้าวหมดแล้ว จบ vlog หนึ่งวันไว้เพียงเท่านี้ทุกคน บ๊ายบาย บ๊ายบาย
사실은 나도 뭐가 뭔지 잘 모르겠어. 어쩌다 우리 여기까지 알 수 없는 잉잉잉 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 비동사 플러스 ing love.